เวลานี้ค่ายรถยนต์ต่างชาติพากันเฮลโลเข้ามาสร้างถิ่นฐานการตลาดและการผลิตรถยนต์ในเมืองไทย โดยเฉพาะผู้ผลิตรถยนต์จากเมืองจีนมากันให้รึ่มเลย คิดว่าในอนาคตน่าจะมีแบรนด์รถยนต์จากจีนเข้าไทยพอสมควรไม่ต่ำกว่า 5-6 ยี่ห้อแน่นอน และแต่ละรายนั้นพกพาฟอร์มการลงทุนอย่างหนักเสียด้วย เมื่อนานวันเข้าก็พิสูจน์ได้แล้วว่า ตลาดรถยนต์เกิดใหม่ในไทยที่น่าสนใจมากที่สุด และเติบโตอย่างต่อเนื่องค่อนข้างเร็วก็คือ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้า BEV ที่สามารถทำยอดขายมากกว่า 100% เมื่อเทียบกับช่วงระยะเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา โดยมีผู้นำยอดขายก็คือ byd และ neta ตามมาด้วย mg และ Great Wall Motor ตลาดรถ EV ในไทยมีการขยายตัวอย่างรุนแรงและรวดเร็ว จึงทำให้ผู้ผลิตอีกสัญชาติหนึ่ง สนใจจะลุยตลาดเมืองไทยด้วยเช่นกัน นั่นก็คือค่าย vinfast หลายคนที่ติดตามข่าวสารด้านยานยนต์ต่างพอทราบดีว่า vinfast เป็นรถยนต์ประจำชาติเวียดนาม ในเครือวินกรุ๊ป ก่อตั้งมาในปี 2017 ด้วยปรัชญาการสร้างรถยนต์คุณภาพ ใช้ซัพพลายเออร์ระดับโลกเพื่อชาวเวียดนาม และตั้งปณิธานว่าจะเป็นรถยนต์ที่ก้าวสู่ระดับอินเตอร์ ในเบื้องต้นนั้นวินฟาสต์ได้กรุยทางมาแล้วว่าจะเตรียมบุกไทยปี 2024 จากข่าวที่ปรากฏในหน้าสื่อมวลชนทั่วไทย เมื่อดูจาก line-up VinFast ที่เป็น EV ล้วนๆในปัจจุบัน แทบไม่มีอะไรให้ขัดข้องใจมากนัก ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ตัวรถที่ดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวบางอย่าง การออกแบบภายในห้องโดยสารที่ก็ค่อนข้างดูดี และสเปคก็ดูดีใช้ได้เช่นกัน แต่ทว่า VinFast เองก็ถือเป็นผู้ผลิตรถยนต์เบอร์เล็กๆของโลก ยังไม่มีแรงเกื้อหนุนและแรงสนับสนุนจากลูกค้าชาวเวียดนามอย่างคับคั่ง จนสามารถสร้างแรงกระเพื่อมให้ VinFast เนี่ยไปสู่อินเตอร์ได้รวดเร็ว ดังนั้นถ้าหาก VinFast ส่งรถยนต์ EV พวงมาลัยขวาจากเวียดนามโดยผ่าน FTA 0% ไทยอาเซียน ในยามที่ตลาด EV ในไทยกำลังพุ่งสุดขีด ก็น่าจะเป็นการสร้างยอดขายและแบรนด์ได้ดีเช่นกัน สำหรับปัญหาของ VinFast ในเวลานี้คือ การขาดแคลนศักยภาพความพร้อมในการเป็นผู้ผลิตรถยนต์ระดับโลก ที่พร้อมมูลด้วยการแข่งขันด้านคุณภาพและต้นทุนการผลิต โดยเฉพาะประเด็นต้นทุนการผลิตที่สูงกว่าผู้ผลิตชั้นนำอื่นๆ อันเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้ VinFast ยังมียอดขายในระดับโลกที่ค่อนข้างฝืด ในปัจจุบันนี้ VinFast มุ่งเน้นการพัฒนาและการผลิตรถยนต์ EV ที่พัฒนาด้วยตนเองทั้งหมด ยกเลิกการขายรถยนต์สันดาปภายในที่ร่วมมือกันกับ BMW และ GM General Motors ในปี 2022 ก็เรียกว่าพลิกเส้นทางชะตาชีวิตของบริษัทกระทันหันกันเลย VinFast เปิดกลยุทธ์แรกด้วยการขายรถ EV ในราคาที่ไม่แพงมาก แต่ไปชาร์จเก็บค่าบริการเช่าแบตเตอรี่รายเดือน แต่ด้วยอัตราการเช่าแบตเตอรี่รายเดือนที่แบบ Fixed Cost เจ้าของรถเองก็สงสัยคลางแคลงใจไม่น้อยเลยว่า ถ้าหากสักวันหนึ่งแบตต้องเสื่อมสภาพนั้น เจ้าของรถจะต้องจ่ายค่าเช่าแบตเตอรี่ราคาเต็มด้วยหรือไม่ แต่แล้วการขายรถยนต์ VinFast ในชาติตะวันตกอย่างอเมริกาและรวมถึงยุโรป ไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นอย่างที่คิด จนไม่แน่ใจว่าเป้าขายที่เซตกันไว้ที่ 750,000 คันในปี 2026 นั้น จะทำได้ถึงจริงหรือเปล่า เพราะเอาเข้าจริงก็ถือว่ายากมากน่าดู ถ้าไม่มีรุ่นใหม่พลิกชะตาชีวิตจริงๆ ถึงกระนั้นเอง VinFast ก็ไม่ยอมแพ้และประเมินสถานการณ์ใหม่ จึงคาดหวังยอดขายประจำปี 2023 หรือปีนี้ไว้ที่ 4-50,000 คัน ในปี 2023 อันเป็นผลพวงจากการส่งมอบรถยนต์ในอเมริกาและยุโรปอย่างเต็มสูบ เติบโตจากปี 2022 ที่ขาย VinFast EV ได้เพียง 7,400 คันในตลาดเวียดนามเท่านั้น และการตัดสินใจรุกตลาดเมืองไทยของ VinFast ก็มีข้อสนับสนุนที่อาจจะทำให้ VinFast เนี่ยกลับมาพลิกฟื้น หรือว่า on track ทำให้บริษัทมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นก็ได้ครับ ก็คือ ผู้บริหาร VinFast ระบุว่า ถ้าพวกเขาทำยอดขาย EV ทะลุ 4-5 หมื่นคันต่อปี นับตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นไป VinFast จะถึงจุดคุ้มทุนในการพัฒนารถภายในสิ้นปี 2024 นั่นหมายความว่าถ้าหาก VinFast ส่งออกรถยนต์ EV ขายในไทย แล้วไทยเนี่ยประสบความสำเร็จด้านยอดขาย ยอดขายจากไทยก็มีส่วนช่วยเติมเต็มยอดขายทั่วโลกของ VinFast ให้พุ่งสูงขึ้นไปอีก VinFast คงมองเห็นโอกาสแล้วว่าตลาดเมืองไทย เปิดใจรับแบรนด์ EV หน้าใหม่ มากกว่ารถยนต์สันดาปภายในและไฮบริดที่เป็นหน้าใหม่ เมื่อดูจากแพ็กเกจดีไซน์ของ VinFast รุ่นปัจจุบันแล้วดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนักสำหรับรสนิยมคนไทย คงเหลือเพียงแค่ว่าจะทำราคาจำหน่ายให้น่าซื้อน่าขับแค่ไหนกันเชียว และจะกล้าเอา EV หลายรุ่นมาขายในไทยด้วยหรือไม่ เพราะมีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นปานกลาง และแน่นอนว่าตลาดเมืองไทยเป็นหนึ่งในตลาดสุดหินของผู้บริหารชาวต่างชาติ ที่ไม่คุ้นเคยกับพฤติกรรมคนไทยเลย ถ้าหากเรามองมุมมองคนไทยด้วยกัน เราสามารถบอกได้ว่า พวกเขาจะต้องทำอย่างไรกันบ้างรถถึงจะขายดี แต่ในมุมมองของคนต่างชาติที่เป็นนายทุน เขาจะมีทัศนคติ มีมุมมองที่แตกต่างจากพวกเรามาก ถ้าหาก VinFast จะขายรถยนต์ในเมืองไทย สิ่งที่ต้องพบเจอก็คือ ปฏิกิริยาที่ไม่พอใจที่ค่อนข้างรุนแรง ถ้าหากรถเกิด defect มีปัญหา หรือมีการบริการที่ไม่งามหน้าเท่าไหร่นัก ผู้บริหารก็ต้องน้อมรับนำข้อมูลดังกล่าวไปปรับปรุงและพัฒนา หมายความว่าผลดีจะตกอยู่กับเจ้าตัว VinFast เสียมากกว่า เพราะการทำรถให้มีคุณภาพและบริการที่ดีเพียงพอให้คนไทยยิ้มได้ ก็เท่ากับว่า VinFast จะไปขายที่ใดในโลกก็ได้ อย่างไรก็ตามในวันนี้กองบรรณาธิการสื่อรถยนต์ต่างชาติ หรือว่าแม้กระทั่งอินฟลูเอนเซอร์ที่ใช้รถยนต์ VinFast จริงๆ ต่างเริ่มมีเสียงบ่นมากขึ้น เกี่ยวกับปัญหาของตัวรถ ยกตัวอย่างเช่น เพ่ง ยูทูบเบอร์แคนาดาเวียดนาม ตัดสินใจซื้อ VinFast VF8 เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2022 ใช้สักพักหนึ่งปรากฏว่า ซอฟต์แวร์ควบคุมตัวรถทั้งระบบขัดข้อง จนเป็นเหตุให้รถดับกลางคัน และปัญหาดังกล่าวก็เป็นมีมไวรัลในเวียดนามด้วย เท่าที่อ่านข่าวก็คือทางบริษัทกำลังเร่งแก้ปัญหารถคันนี้กันอยู่ ซึ่ง VinFast เคยประสบความสำเร็จกับการใช้เวลาแก้ไขข้อผิดพลาดใน EV รุ่น VF E34 หลังจากที่มีกระแส Error เกิดขึ้นบนโลกอินเทอร์เน็ต VinFast ก็ใช้เวลา 1 ปีในการสยบปัญหา ทำให้เราพอรับทราบได้ว่าทาง VinFast เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรมากนักกับ defect ที่เกิดขึ้น เพราะถ้าไม่แก้ไขนั่นหมายความว่าชะตาชีวิตของแบรนด์นี้จะไม่มีอนาคตเลยก็เป็นไปได้ เพียงแต่ว่าการแก้ไขปัญหาให้เด็ดขาดของเขาอาจจะต้องใช้ระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 6 เดือน และเท่าที่อ่านจากข่าวมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือ ดูเหมือนว่าผู้คนชาวเวียดนามที่ยินดีซื้อ VinFast ค่อนข้างภูมิใจกับการซื้อรถประจำชาติของตนเอง ถึงขนาดเปรียบเปรยตนเองว่า พวกเขาก็รู้ดีว่าพวกเขาเนี่ยเป็นหนูตะเภาทดลอง แต่เราก็หวังว่ายินดีที่จะส่งข้อมูลต่างๆ ให้ทางบริษัทนั้นไปปรับปรุง โดยไม่สาดเสียเทเสีย เติบโตไปด้วยกัน เพื่อหวังให้ VinFast เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาชาติอย่างแข็งแกร่ง ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดได้อ่านคอมเมนต์จากลูกค้าชาวเวียดนามตัวจริงในด้านอื่นๆ เช่น ด้านบวกแบบบวกไปเลย หรือด้าน negative ด้านลบ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เรามาพูดคุยอย่างสนุกสนานกัน